สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ
คุณแป้งโสดบอกว่ามีแฟนยังคะ
ช่องหนูนาพาไปดูนะคะ มาชมองค์ปู่ปาริจิตนาคา
ทำอะไรอยู่
คู่กันกับ
กินข้าวยังคะทานเรียบร้อยแล้วครับโอ้
พระจันทร์แรม ขึ้น14ค่ำ อย่าหนูนาก็ถ้าพูดถูกก็ไม่ใช่หนูนาอีกแล้วนะคะ ผิดเล็กน้อยนะคะ ขึ้น14ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ดูอีกมะรืนเราก็ได้ดูอีกนะคะ
จีบได้บ่จีบได้ครับจีบได้ตอนนี้โสดครับตอนนี้
พระจันทร์ข้างขึ้นนะคะ กับองค์ปู่ปาริจิตนาคา ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ เราอาจจะมาสายนิดนึงนะคะ อาจจะพระจันทร์ความจริงแล้วพระจันทร์จะ ขึ้นสูงแล้วนะคะ เลยตอนทำมุมกับองค์ปู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะหามุม ใหม่นะคะ เราลองเดินหามุมดูนะคะ ว่าจะเจอไหม ลองเดินหามุมดูนะคะ ว่าองค์ปู่
หนูนาเอ้ย
จะ
กล้องมาขยับกล้อง
ก็ลมบ่
ไม่ใช่มันเราต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะ
ตำแหน่งพระจันทร์ต้องขยับไปเรื่อยๆ
ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรเอาไว้อย่างนั้นแหละ
ตาชาญดัง
ไม่เป็นไร
โอ้ตาชาญดังเก่งมากนะครับ
จุดสวยๆนะหนูนา หนูนา
สวัสดีครับกดสวัสดีครับกดไลค์
สวยนะหนูนา
ค่ะ
มาโอ้ยหนูนาของเจ้าคือตั้งไม่ถูก มันไม่ได้จุดแล้วนะพระจันทร์เลื่อนไปแล้วนะ
องค์ปู่ยามกลางคืนนะคะ ยามกลางคืน ก็เป็นบรรยากาศยามกลางคืน พี่น้องของเราก็อยู่ทางนี้กันนะคะ ลมก็แรงแรง ใครเอาข้าวมาแจกอะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูใหม่นะคะ อ๋อไม่มีค่ะ เป็นการซุ่มแซวกันเฉยๆนะคะ ตาชาญนำนะคะ คุณคอยบอกเจะแล้วเด้อนำค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ปู่ต่อจ้า ภารกิจของเราก็คือพาพี่น้องมาชมองค์ปู่นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคากับพระจันทร์ทำมุมกันนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้มีคนที่ประจำอยู่ก็มีน้องเสือพาไปเสือพามา ย่าหนิงกกอกทีซีชาแนลนะคะ หนูนามเพิ่งมานะคะ
สักหน่อยก็จะเข้าไปแล้วนะครับไม่ไหวเพราะอากาศเย็นมากเลย
ค่ะ ไม่ค่อยชัดของเสือ
เจ้าบ่หนาวบ่ยาย
ของย่าชัดมากใช่ไหมคะ เอ้านอนแล้วบอกวันนี้
ก็มาสายกว่าเพื่อนไง
ก็เลยไม่มีจุด
ไม่มีมุมก็เลยต้องหากำ
ก็เลยไม่มีจุดมุม
ลังหามุมอยู่
กำลังหามุมอยู่
ใช่ มาสายกว่าเพื่อนเลยไม่มีมุม
ไม่มีมุม
ไม่มีมุมสวย นี่ง่ายได้แล้วว้าว
โอ้
จริงบ่
จริง
หาจะได้
หาจนได้เลยนะคะ ได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
กำลังหามุมอยู่ได้แล้วค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ
เราจะหามุมกันเรื่อยๆนะคะ
สวยงามมากๆค่ะ มุมนี้ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ
มุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวย่าหามุมอีกก่อนนะ
ต้องหามุมให้ได้นะคะ
เขานอนชมจันทร์ครับตา
ก็บอกอยู่เด
นอ้นชมจันทร์
ว่า
จะพาชมจันทร์เนาะ
จะพาชมจันทร์
สวยงามค่ะ เดี๋ยวหามุมต่อนะคะ หามุมต่อ
ดูดาวด้วย ของย่าหนิงจะมีดาวด้วยนะคะ
ดูพระจันทร์เสร็จเราก็ไปดูจิ้มจุต่อนะครับ
มีดาวด้วยนะคะ
โอ้ไปดูจิ้มจุก่อน
ของย่าหนิงจะมีดาวด้วยแล้วก็ขอบสีเขียวมรกตแล้วก็มีดาวอยู่
ไปเตรียมจิ้มจุซะหน่อย
บนเศียรปู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงนะคะ
นี่ไงได้แล้วหนูนาได้แล้ว โอ้ได้แล้วนะคะ โอ้สวยมากเลย
ได้แล้วแล้วบางค่อย
ได้ <laughs> บางเต็มเลยใช่ไหม
จะไม่ได้ยังไง เต็มเต็ม
บังกล้องเจ้าของด้วย
บางกล้องตัวเองด้วยเหรอโอ
บางกล้องเจ้าของกล้องเจ้าของไม่
บังกล้
้
เห็นอะไรเลย
องไลฟ์สดเจ้าของเต็มๆเลย
โอ
เขาจะได้เห็นเบื้อง้หลังเราเนาะ
ย หนูนาเอ้ย
<laughs>
โอ้ย
สวยแล้วค่ะ ขออธิษฐานด้วยนะคะ ขอคำอธิษฐานด้วย ขอให้ทำ YouTube ปังๆค่ะพ่อปู่ นะคะ ลูกมาอยู่ Kokkok นี่ปีหนึ่งแล้วนะคะ ขอให้ทำ YouTube ปังๆปังๆด้วยเถอะ
ของย่าทำไมไม่นี้
ได้คลิปปังๆนะคะคนติดตามเยอะๆนะคะ
โอ๊ยไม่ได้
คนดูคลิปดูโฆษณาให้เยอะๆ ได้เงินเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวให้ย่าหามุมก่อน
ให้ประสบความสำเร็จจ้า ขอให้ครอบครัวของลุงพลป้าแตนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าคุ้มครองคุ้มครองค่ะ
หามุมใหม่ก่อน หามุมใหม่ก่อนหามุมใหม่ก่อน
<laughs> สวยมากๆ แต่บังเพื่อนนะคะ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าบังเพื่อนข้างหลังค่ะ บังไลฟ์ตัวเองด้วยนะคะ
เอาเลยเดี๋ยวย่าจะหามุมใหม่ก่อน
นี่คือความจริงนะคะ นี่คือความจริง นี่ความจริงก็คือองค์ปู่คายพระจันทร์แล้ว
เดี๋ยวย่าหามุมใหม่ก่อน
แต่ว่าเมื่อกี้เราทำมุมเอานะคะ
หามุมใหม่ก่อนเดี๋ยว ไม่เป็นไร จะหามุมใหม่ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมด้วยกันนะคะ ขออภัยนะคะ กล้องอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องหามุมนะคะ
ว้าวสวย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 
บริเวณที่เราอยู่ก็คือบริเวณ
สวย
เดินนะคะ เดินหรือเนิน หน้าองค์ปู่นะคะ ทางลงไปห้วย <laughs> ทุ่งนาทางโน้นนะคะ หลังบ้านลุงพล ดีนะคะ มีแสงไฟสว่างเต็มเลยนะคะ เราก็เลยไม่กลัวเนาะ มีแสงไฟที่ข้างรั้วบ้านลุงพลหน้าบ้านลุงพล นะคะ แล้วก็มีหลังบ้านลุงพล ตรงลำห้วยด้วย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะคะ พี่น้อง ลมก็แรงแรงนะคะ พระจันทร์ก็จะถ่ายนะ <laughs> องค์ปู่ปาริจิตนาคาก็จะถ่ายจ้า โอเคนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กู๊ดไนท์จ้า
ประมาณสัก5 นาทีนะครับผม